ก็ดี
ริ
รถกิเลียวตัว
รินี่ก็รถเจ๊
ยายมาบุจอนมแดงติด
เขาเบะสะแน
เออ
อาชีบาลัง
เอาไป
คนที่
ค่ะ
คันขมาวกินด้วย
โอปิ
จ้า
บัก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 อันจะเฮ้ย
แม่ บักแกอันเหรอ
ตัวไปโยบาร์คนเวียไม่คันที่ไหนเนาะ
ริเนาะ
ปะไดที่ไม่ขันเจ้าหรือไม่ขัน เอาเป็นเด้งตี
ถ้าที่ขนาดเด็ก
เตอ
เด็กเซ็งตี
เตือกระบะ รถกระบะ บาร์ที่เจ้บาร์ทางเนาะ
อืม
เดริมันทำบาร์เองทางเนาะ
ริเนาะ
มันคุยคุยเจ้บาร์แม่ง
นี่เนาะ
เขากล้า กล้าหา ดูเขาอ่อนแอแต่เขากล้า คือจิตใจเข้มแข็งนะ เจ้บาร์
เออ
ดึงเมียวัดดีจ้ะเองล่าเลย คนน่า
อันนั้นพี่นนท์
คนนาไปนาเบียก็ระบอก
มันอันนนเต
ใช่
ก็ค่อย
ที่นั่นเนาะ
อืม
ที่นั่น โอ้ยถ้าคือตัวเราจะปัดอีก
ฮัลโหล บายบายพูดด้วยสิ
มันโอ้ยสเนกงอแล้วเฮ้ย
อืมดี อันนี้ร้านยาเก็บเป็นคนจ้ะ
คนวารก
อืมสวยเวอร์
คนเวียนะชมพี่นน
เดี๋ยว
อาผิดหนัง
เด็กก็มันลวก
อบจบเลยนะ
ตุกนาก็มอ
เออนะ
ไงโดนก็ไม่ดูนี่
ตัวปฏิให้นะช่วยตัวเด็กเสีย
เอาทาตเด็กเสีย
มันเด็กลวกเต้
มันโตอีนาย
ฮะ
มันโตอบตอยบัน
เด็กเต้าตรงร้านแม่
อาเพชร
ช่วยอบยบเตา
มันจะหักหลังทวดนี่ ไหนมันเหยียบแตกหมดแล้วนี่มั้ง
ตอนนั้นอ่ะ
ออกไปโน่น
นาเตาจะช่วยเตาเต้
ติดดินติดอะไรหมดเลย
ติมลงก็แค่ไว้ เตาเต้นาเนาะตอนนั้นเด็กน้องร้านกิน
ลึกเลย
แล้วโม
ลือลังเตอ อา พรโนเตอ
เสียงสี่พอ
พรอา
ระเบิดมันก็ช่วย
ไปนิดเดียวไอโคล่ามันก็จะกัดหนูแล้ว
เอฟเฟกต์ดีนะ
โอ้
คือดักเกินความจริงนะ
ไอ้คือความจริง
อ่ะเอฟเฟกต์นะนะพี่เพียวไอ้พีทนะฮะ เดี๋ยวดักแบบ เหลือเชื่อเกินความจริงนะ
ข้าวนี่
เอออาบันคือไอ้เนี่ยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวดัก
គេថាខាងនោះទៅបាញ់ឯក្រុមស្បៀងគ្នា
โอ้ยอาบันตัว
อยู่กันร่วมเลยโบนาเต้
ยังคุณ
ก็รีบเลย คือที่ก็ตรองโบ
ที่ พักเส้นทหารโอ้ยทหารที่พักคนเส้น ที่เรียงมาบันไงนะเต้เตียนว่าอาวุธเส้นนะ เดี๋ยวคนอาวุธลังกับไงนี่
នេះទេប្រុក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 ข้าวมา
นี่นะอันนี้คือบังที่ดักนี่
อยากจะไปโซ่ บังเที่ยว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 
เออนี่นะเอฟเฟกต์ที่ดัก ที่เรียกอะไรนะเอฟเฟกอะไรนะ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟก
เด้งสาติ
เอฟ
เอฟเฟก
เอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์
ยายมันเกิดเต้
เอฟเฟกต์
เกิดเต้
เบอร์เบเกินจริงโนเอฟเฟกต์ไม่ใช่ เอละ ปืน
เลยเด้งสา
ก็หาบ้างน้ำเนื้อปะเยอะเลย